เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงช่วงที่ลูกค้า MK สุกี้เนี่ยจะได้รับของสมนาคุณกลับบ้านกันไปแล้วนะฮะ นี่คือทานเสร็จเช็คบิลแล้วเหรอฮะ
เช็คแล้วครับเดี๋ยวจะรีบไปทำงานต่อ
อ๋อ ปกติเวลามากินข้าวแต่ละมื้อเนี่ยเคยมานั่งสนใจเรื่องของคุณค่าหรือสารอาหารที่เราได้รับไหมฮะ
ปกติถ้าทานร้านทั่วไปก็จะไม่ค่อยสนใจแต่ว่ามาที่
ก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่
MK เนี่ยเขาจะมีเป็น list มาให้ดูเลยครับ
เหมือนว่าแต่ละมื้อเราได้อะไรไปบ้างสารอาหาร
ใช่ครับเขาจะบอกเลยครับว่าพลังงานทั้งหมดเท่าไหร่ 415 กิโลแคลอรี่อะไรอย่างเงี้ยครับครับโปรตีนเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ละเอียดอย่างนี้เลยฮะ ทีนี้เราจะได้รู้ว่าแต่ละมื้อเนี่ยถ้าอยากจะไดเอทหรืออะไรมันก็จะง่ายขึ้น
ใช่ครับมันก็จะง่ายขึ้นเลยครับ
โอ้โห ถือว่าครบถ้วนจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นแต่ละมื้อเนี่ยสารอาหารครบถ้วนแน่นอนครบถ้วนขนาดนี้มีของพิเศษจาก
ใช่ครับ
MK สุกี้มอบให้ด้วยครับนี่นะครับ
อ๋อ ครับขอบคุณมากครับ
พี่เชลลี่หัวเราะร่วนเลย
<laughs>
ไม่เป็นไรพี่เชลลี่ผมมีบัตรนี้ให้พี่อีก VIP card ครับเป็นบัตรสมาชิกของ MK สุกี้โอ้สุดยอดมากๆฮะยังไงได้สารอาหารครบถ้วนแล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีแล้วกันนะครับ
อ๋อครับ ครับ ครับ
ขอบคุณ MK สุกี้ด้วยนะครับ